ในขณะที่ความเคลื่อนไหวในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่าแม้จะนะคะมีการหยุดยิงแต่การหยุดยิงหรือการก่อเหตุต่างๆนั้นไม่ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะยังไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั้นยังต้องอยู่ในความพร้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากทางด้านของทหารหรือว่าแม้แต่ทางด้านของพลเรือนเองนะคะเพราะว่าตามตลอดแนวนะคะชายแดนของไทยและกัมพูชาเป็นพันกิโลเมตรเนี่ยนะคะในแต่ละจุดสำคัญนั้นก็ต้อง ทำหน้าที่นะคะในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยปกป้องอธิปไตยกันอย่างเต็มที่ด้วยในขณะเดียวกันมีการพูดถึงในประเด็นเรื่องของ ลวดหนามเนี่ยนะคะที่กองทัพบกนั้นได้มีการชี้แจงว่ากัมพูชานั้นเข้าใจผิดค่ะที่มาบุกรื้อลวดหนามไทยโดยบอกว่าเป็นการวางแค่ชั่วคราวให้คณะสำรวจลงพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเท่านั้นนะคะเมื่อตรวจเสร็จก็จะมีการปรับพื้นที่ตามเดิมพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่ากองทัพภาคที่ 1 ได้ชี้แจงกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะเวลา 15 นาฬิกาโดยกองกำลังบุรพานั้นดำเนินการวางแนวลวดหนามเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวให้กับคณะจังหวัดสระแก้วในการเข้าทำการประเมินรายละเอียดที่ดินของประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยชั่วคราวและจำกัดขอบเขตพื้นที่ชายแดนการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามกรอบการปฏิบัติด้านความมั่นคงโดยไม่ได้มุ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือกระทบกระทั่งกันกับฝ่ายใด ปัจจุบันกองกำลังบุรพาได้จัดกำลังพลเข้าพูดคุยชี้แจงในการดำเนินการการวางแนวลวดหนามดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวและเพื่อมิให้ฝ่ายกัมพูชาเข้าใจผิดหลังจากมีการตรวจพื้นที่ของคณะจังหวัดสระแก้วในการตรวจพื้นที่ของประชาชนเรียบร้อยแล้วหน่วยจะได้ดำเนินการปรับให้ดำรงสภาพเหมือนเดิมกองทัพภาคที่ 1 ยืนยันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความเข้าใจผิดของฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยได้มีการพูดคุยชี้แจงการปฏิบัติด้วยความระมัดระวังอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์บานปลายและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศค่ะ